ขยะที่ออกมาจากใต้เตียงก็คือเยอะมากๆ จะมีทั้งฝุ่นและขวดน้ำที่กระเด็นเข้าไปก็ไม่รีรอก็คือจัดการเลยแบบนี้แล้วไม่ทำไม่ได้จริงๆนะทุกคน
เรา เห็น
ศิลาก็ย้ายมุมเตียงใหม่เป็นมุมนี้เพื่อความสวยงามนะคะ ส่วนตัวฟูกก็คือหนักมากๆ อันนี้ก็คือเอาไปปัดฝุ่นมาเรียบร้อยแล้วนะทำมาตั้งนานแล้วขอเห็นอะไรที่มันสบายตาหน่อยเถอะ
นะ
ว้าว คือเห็นแบบนี้ก็เหมือนเห็นความสำเร็จเลยอะอยากนอนมากๆ แต่เราก็ยังนอนไม่ได้นะทุกคน เราต้องไปทำห้องให้เสร็จกันก่อน ศิลาก็จะทำให้เสร็จก่อนมืดนะทุกคน น้องอาจุนจะได้มานอนได้ ตรงนี้ศิลาก็จะประกอบเป็นชั้นวางของเลย อันนี้มีความยากนิดนึงนะทุกคน ประกอบคนเดียวคือลำบากมาก ตอนเสร็จก็จะได้ประมาณนี้เลย และก็ถึงพระเอกของเรากันสักทีนะทุกคน วันนี้หน้าต่างศิลาก็จะเอาเป็นมูลี่มาติด หลังจากที่ติดไปแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลย สวยงามอยู่นะ หน้าต่างมีสองฝั่งแล้วก็ติดกันทั้งสองฝั่งไปเลย อันนี้ก็จะพอดีกับหน้าต่างเลยนะทุกคน คือสวยมาก ต่อไปก็จะเป็นการตกแต่งห้องกันแล้วศิลาก็สั่งของมาในการตกแต่งก็คือเยอะอยู่นะ
แล้ว
แต่อย่างแรกที่ต้องทำเลยก็คือติดวอลเปเปอร์ในขั้นตอนนี้ผนังมันเป็นปูนนะทุกคน ศิลาก็เลยต้องใช้กาวสองหน้าติดแทน ก็คือน่ารักมากๆเลยอะตอนนี้ก็คืออยากมาอยู่แทนแล้วเนี่ย ในโซนตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะทุกคน จะได้ไม่ต้องไปนั่งเล่นบนที่นอน คิดไปสักพักนะทุกคน ก็เลยเอาชั้นนี้เป็นชั้นวางตุ๊กตาแทนละกัน ตอนแรกก็คิดว่าจะให้น้องอาจุนเอามาเป็นชั้นวางหนังสือ แต่ด้วยความที่ชั้นมันบอบบางมากๆ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องวางอะไรที่มันเบาๆ ตอนนี้ก็เหลืออีกนิดเดียวก็ใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวให้ทุกคนไปรอดูตอนเสร็จกันเลย และผลลัพธ์ที่ได้ในวันนี้ก็คือ โอ้โห ทุกคนคือสวยเกินคาดมากๆ ให้ดูตอนก่อนแต่งก็จะเป็นประมาณนี้ แต่หลังจากแต่งแล้วสำหรับศิลาก็คือสวยขึ้นมามากๆ คือเห็นแล้วก็รู้สึกดีใจมาก จากที่เหนื่อยมาทั้งวันตั้งแต่เช้าจนดึก พอเห็นแบบนี้ก็คือหายเหนื่อยเลยครับ มุมที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นมุมนี้เลย เป็นชั้นวางตุ๊กตา แล้วก็จะมีพ็อปตกแต่งต่างๆ ในงบเท่านี้แต่งออกมาได้แบบนี้ศิลาก็รู้สึกดีใจมากๆ รู้สึกคุ้มค่า ถือว่ามอบเป็นของขวัญให้น้องอาจุนเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดู reaction ตอนน้องอาจุนมาเห็นห้องกันเลย
อุ้ย
สวยปะ
สวยสวยสวยมาก ชอบชอบชอบ
เฮ้ย เพิ่งจัดไว้นะเว้ย กระโดดขึ้นไปนอนเลยเหรออาจุน ตอนนี้ก็รู้สึกได้เลยว่าน้องอาจุนชอบห้องนี้มากๆที่จะใช้ชีวิตได้ดี
การ
สภาพแวดล้อมในห้องนอนก็ต้องดีก่อนเป็นอันดับแรกเลยโซนนั่งเล่นที่ใช้ในการทำการบ้านได้ด้วย
มี
ทีนี้น้องอาจุนก็จะได้ตั้งใจเรียนอย่างเต็มที่น้องอาจุนได้ย้ายมาอยู่ห้องนี้แล้ว
น้อง
ก็จะได้เลี้ยงน้องแมวไปด้วยเลยยังไงบ้างครับทุกคน
เป็น
จากห้องนี้สู่ห้องนี้ ทุกคนให้กี่คะแนนดีครับ แต่บอกเลยว่าถ้ามีงบเยอะกว่านี้ ก็คงได้ทำห้องได้สวยกว่านี้แน่นอน ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้
ดู
เพื่อเป็นกำลังใจให้ต้าวศิลาทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ